ครับก็อยากจะชวนให้ไปชมคอนเสิร์ตนี้คอนเสิร์ตรักนิรันดร์นะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะครับ จะรวมเพลงที่ผมแต่งมาทั้งหมด 35 ปีด้วยกันที่ผ่านมาก็ ชลัด
ก็ทุกเพลงเนี่ยจะเป็นเพลงที่พิเศษทั้งนั้นนะครับมีที่มาที่ไปคุณจะว่าอ๋อเพลงนี้มายังไงเพลงนี้มายังไงอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เองถึงมีเพลงนี้ขึ้นมาจะเป็นอะไรเบื้องหลังที่ไม่ทุกคนไม่เคยรู้และคราวนี้ก็30 กว่าปีเนี่ยคุณจะได้รู้ทุกอย่างนะ
คนรุ่นคุณเอกราชเนี่ยเป็นหนี้บุญคุณพี่เยอะ ได้เอาเพลงของพี่ไปเที่ยวจีบสาว ตัดพ้อบอกความรู้สึกแสดงความในใจ อะไรอย่างนั้นเนี่ยใช่ไหมคุณเอกราช เรื่องจริงมาพูดทำไม เราเป็นหนี้บุญคุณนะฮะ
ด้วยความที่ ตุลเขาเป็นโปรดิวเซอร์แล้วก็เป็นคนที่ทำเพลงนะครับ ในคอนเสิร์ตเนี่ยหลายคนอาจจะคาดหวังว่าอยากจะฟังเพลงและ ที่ของเดิมต้นฉบับแต่ว่าจริงๆแล้วไม่ใช่นะครับตุลเขาจะพยายามจะหาคน ศิลปินอื่นนักร้องอื่น มาร้องเพลงดังๆซึ่งอาจจะสลับเพลงกันร้องซึ่งเป็นการดีที่เราจะได้เห็น ศิลปินเหล่านั้นมาร้องเพลงในรูปแบบอื่นและเพลงอื่นของเขาครับ
นี่ไง
หารายชื่อเพลงก่อน
นี่รักนิรันดร์รักยืนยง
ใจส่งถึงใจเธอรักยืนยงถ้าเธอพบกับรัก เพียงแค่ใจเรารักกันพี่ชายที่แสนดี เป็นคนที่เหงา
เอาเพลงพี่โน่ด้วย
ใจมากสิ
คือจริงๆโรสไม่ใช่ ไม่มีเพลงที่พี่ตุ่นแต่งให้แต่ว่าเหมือนมาเป็น เด็กน้อยในคอนเสิร์ต <laughs> นี้
เป็นตัวเล่าเรื่องอีกคนหนึ่ง
อีกคนหนึ่งนะซึ่งได้รับเกียรติให้ถ่ายทอดเพลงหลาย ๆ เพลงที่เป็นที่รู้จักอยู่แล้วนอกจากโรสแล้วยังมีศิลปินรุ่นใหม่อีกใช่มีพี่บอยตรัยมีพี่
25 hours
25 hours มีพี่ลูกว่าพิจิกานะคะมีซินซิงคูล่าด้วยนะคะก็เรียกว่ามันจะต้องมีความอบอุ่นต้องมีความดีงามใช่ค่ะ
มีความสวยงามกลับไป
ผมไม่เคยเห็นตัวจริงนะ ผมไม่เคยเห็นตัวจริง แต่ว่าเพลงมันใช่ไหม
พรุ่งนี้ก็ฟังนะคะ แฟนๆเยอะ
พอดีพอดี ใช่ไหมดูง่ายๆแต่มันสมบูรณ์เขาเป็นหนี้บุญคุณจริงๆนะผมไม่ได้พูดเล่น
ใครเป็นแฟนเพลงของศิลปินต่างๆที่เมื่อกี้เอ่ยชื่อไปนะครับอยากจะตามไปดูนะว่าเขาร้องเพลงของพนเทพยังไงแต่ไปดูกันเลยนะครับ
คอนเสิร์ตจะมีขึ้นที่ Central World ชั้น 8 นะครับวันเสาร์ที่จะถึงนี้นะวันเสาร์ที่ 17 แล้วก็ ซื้อบัตร ออนไลน์ ผ่าน showbooking.com แล้วก็ GMM Live แล้วก็ที่ร้านบูมแมลงครับทุกสาขา
ต้องไปเจอกันให้ได้นะครับ
สุขสกาวดวงดาวพราวพราวนับหมื่นร้อยพัน ร่วมกันเป็นพยานแห่งรักที่ไม่มีพิธีใดจะสำคัญ แต่เรามี